สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะมาพูดถึงสิ่งของที่โบใช้แล้วชอบคือเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยโบใช้อะไรแล้วโบชอบบ้างนะคะ หยิบจับใช้บ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะชอบเยอะนะ แต่ก็คือตัดออกอะค่ะบ้างเป็นบางส่วน แต่ถ้าสิ่งไหนที่เอามาพูดซ้ำกับคลิปที่เคยทำแล้วนะคะ แสดงว่าชอบจริงๆตัดใจไม่ได้นะคะ ก็เลยเอามาพูดกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าโบใช้อะไรในเดือนมกราคมและโบชอบบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ที่โบใช้แล้วชอบก็จะเป็นครีมอาบน้ำธรรมดามากเลยนะคะ ของโชกุบุสึค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยเป็นสูตรจิงโกะอะค่ะ ขออ่านสูตรก่อนว่าอ่านถูกหรือเปล่า ใช่สูตรจิงโกะนะคะ ตัวนี้ที่ชอบนะคะ ก็เพราะว่าครีมอาบน้ำเขาอะค่ะ เป็นครีมที่เนื้อนุ่มดีนะคะในความคิดโบเนื้อนุ่ม แล้วก็เป็นกลิ่นสไตล์แบบสดชื่นสไตล์พฤกษาค่ะ คืออาบแล้วรู้สึกสดชื่นเลยอะแบบรู้สึกดีตื่นตัวดีอะค่ะ แล้วก็ชอบตรงที่พอล้างน้ำออกล้างง่ายนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึงอะค่ะ ก็เลยชอบนะ จริงๆแล้วอะใช้มาหลายขวดแล้ว แต่ว่าก็สลับไปใช้ของอันอื่นบ้างแล้ว อันนี้ก็คือต้องกลับมาใช้ตลอดอะค่ะ ก็เลยเอามาพูดด้วยนะ โอเคนะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นสครับสำหรับสครับผิวหน้าเนี่ยค่ะ ก็โบอ่ะเป็นคนที่ขี้เกียจพูดตามตรงเลยนะคะ ก็คือไม่ค่อยจะสครับหน้าบ่อยเท่าไหร่ค่ะ ปกติแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือสครับ2อาทิตย์ครั้ง หรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาให้สครับอย่างต่ำอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ โบก็มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาโบหยิบใช้บ่อยจริงๆอะค่ะ ก็จะเป็นตัวของซาวาซูนะคะ ตัวนี้เลย จะเป็นซาวาซู Snow White EX White Ginseng จะเป็นสครับเนื้อโสมนะคะ ตัวนี้ก็คือโบขัดบ่อยค่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่ง2ครั้งอย่างที่บอกค่ะ ทุกครั้งที่ขัดโบก็เลยมีความรู้สึกว่าโบชอบแบบพอขัดเสร็จมันให้ feel เหมือนผิวหน้าโบเรียบอะค่ะ เหมือนมันไปเอาเซลล์ผิวหนังที่มันตกค้างอยู่ออกไปอะค่ะ ผิวมันก็เลยรู้สึกเกลี้ยงขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มดีเพราะเขาก็เป็นมาร์กไปในตัวด้วย ก็อย่างเวลาโบสครับนะคะ พอสครับเสร็จเบาๆ โบก็จะมาร์กทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยแหละค่ะ แล้วโบก็ล้างออกนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าหน้านุ่มนะคะ ก็เลยชอบเดือนที่ผ่านมาก็คือใช้จริงๆ ใช้บ่อย แล้วก็เขาให้ผลลัพธ์ที่มันดีเราก็เลยติดใจนะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นกึ่ง base skincare กึ่ง makeup จะเป็นตัวนี้เลยของ Dior นะคะ ค่ะ จะเป็น Dior Capture Total Dream Skin นะคะ ที่ชอบก็คือโบจะใช้หลังจากที่โบลงมอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้ว แล้วโบก็เอาตัวนี้ลงก่อนครีมกันแดดนะคะ คือเขาไปเซ็ตผิวหน้าโบให้รู้สึกเรียบลื่นอีกระดับหนึ่งอะค่ะ โบก็เลยชอบ รู้สึกผิวสว่างสดใสขึ้น มีชีวิตชีวา ดูมีน้ำมีนวลขึ้น รู้สึกผิวเราสุขภาพดีขึ้นมาอีก step หนึ่งชอบอะชอบผลของมันนะคะพอทาตัวนี้เสร็จโบก็จะไปลงกันแดดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกว่าหน้ามันมีออร่าดีก็เลยชอบนะคะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือใช้บ่อยจริงๆ ขาดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ราคาเขาจะสูงหน่อยค่ะ ขวดนึงมันประมาณ 4,000 เนี่ยค่ะ แต่โบซื้อลด 10% นะคะ มันก็เลยลดลงไปนะคะ ก็ต้องคิดดูก่อนว่าถ้ามันหมดแล้วจะต้องเก็บตังค์ซื้อ เพราะมันก็ราคาสูงอยู่ค่ะ ก็เลยยกมาพูดด้วยนะว่าชอบจริงๆนะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วอินชอบมาก ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวของ Dior ตัวนี้นะคะเขาก็จะมี SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ โบชอบเนื้อของเขาอะค่ะ เนื้อของเขาอะจะเป็นเนื้อสีขาวๆอะค่ะ ที่ข้นๆหน่อยนะคะเมื่อทาไปแล้วเกลี่ยยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เริ่มเกลี่ยเป็นแล้วอะค่ะ ก็เกลี่ยๆไปผลลัพธ์ที่เกลี่ยเสร็จเลยอะค่ะ คือมันรู้สึกเขาทำให้ผิวโบดูสว่างกระจ่างใส ดูมีออร่า ดูแบบเหมือนผิวเราสว่างสดใส แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยค่ะ คือเนื้อเขาพอทาเสร็จมันรู้สึกบางนวลเนียนดีอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าใช้กับตัวนี้นะคะ ใช้ตามตัวนี้ใช้ Dream Skin ก่อนแล้วมาใช้ Dior นะคะ คือผลลัพธ์แบบ Amazing มาก work มาก คือทุกครั้งที่ทามีแต่คนทักว่าทำไมหน้าขาวผ่องอย่างนี้ คือแบบหน้าใสผ่องมาก แล้วตัวนี้นะคะคือโบอะอย่างวันนี้ก็คือโบก็ทานะคะ แล้วโบไม่ได้นี่โบไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ แล้ววันนี้โบก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ วันนี้คือพอลงมอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้วนะคะ โบก็เอาตัวนี้ทาเลยนะคะ แล้วโบก็ตบแป้งฝุ่น ก็ได้ลุคนี้ค่ะ ก็ได้ลุคใสๆอย่างเงี้ยนะคะ โบก็เลยชอบผลของมันนะแบบมันดูใสๆเป็นธรรมชาติ แล้วก็หน้ากระจ่างใสจริงๆอะค่ะ ก็เลยชอบนะคะ โอเค ตัวนี้ผ่านนะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่นที่เพิ่งได้มา แล้วก็ใช้ช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา แล้วมีความรู้สึกว่าชอบจริงๆนะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้เลย Laura Mercier นะคะ โฟกัสไหม ตัวนี้ที่ชอบมากๆเลย คือโบไม่เคยใช้อย่างที่บอกโบเพิ่งจะมาใช้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนมานะคะ ก็คือปกติก็ใช้ MTI นี่แหละค่ะ แล้วคราวนี้ไปสั่งตัวนี้มาใช้ที่ชอบนะคะ เพราะว่าพอเขาเซตครีมกันแดดเสร็จแล้ว พอโบจะลงครีมกันแดดเสร็จแล้วก็คือลงแป้งฝุ่นเลยนะคะ เพราะโบไม่ใช้รองพื้น ใช้ไม่เป็น <laughs> นะคะ ก็เซตตัวนี้ปุ๊บ พอหลังจากเซตทำให้ผิว matte แต่ไม่ใช่ matte แบบแห้งกร้านนะคะ เป็น matte แบบดูสดใส ดูกระจ่างใสอะค่ะ รู้สึกดูนวลเนียนดีค่ะ แต่ว่าไม่โบ๊ะ ไม่แบบ ไม่ดูเป็นแป้งหนาๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ว่าหน้าขาวลอย คือมันก็ดีนะคะ ตัวนี้เป็นสี translucent นะคะ ก็เลยชอบ ใช้มาเดี๋ยวก็ใกล้คงจะใกล้หมดแล้วแหละ ก็กะว่าต้องเก็บตังค์หยอดกระปุกไปซื้ออีกอะค่ะ โอเคนะ ใช้ดีใช้ดีเลยชอบนะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์เนี่ยจริงๆโบเป็นคนที่ชอบใช้ไฮไลท์มากๆเลยอะคือพยายามตัดสินใจนะว่า สรุปเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันชอบใช้ไฮไลท์อันไหนมากที่สุด ก็ตัดสินใจได้ว่าชอบของตัว Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Bobbi Brown Highlight Powder สี Blonde Gold นะคะ เดี๋ยวโบเปิดให้ดู นี่เลย สีลักษณะสีเป็นอย่างนี้ ที่ตอนนี้หยิบใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่แบบชอบแต่งหน้าโทนสีส้มอะค่ะ แล้วพอแต่งหน้าโทนสีส้มอย่างเงี้ย จริงๆโบก็มีไฮไลท์สีส้มนะ แต่ด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่โบถอยมา โบก็พยายามใช้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเข้ากับโทนสีส้ม โทนบลอนบลอนโทนแบบหน้า glow glow จริงๆอะค่ะนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบ แล้วเนื้อเขาก็เนียนละเอียดจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวโบสวอตสีดูนะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นโทนบลอนบลอนแบบทองทองสวยอะคือสวย ก็เลยใช้บ่อยหน่อยนึงอะค่ะ ก็เลยยกมาพูดว่าชอบจริงๆนะคะ ใช้มาตลอดทั้งเดือนจริงๆ คราวนี้ก็จะมาเป็นอายแชโดว์นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าหยิบใช้บ่อยจริงๆ เพราะว่าช่วงแบบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาโบจะหยิบ palette ของ MAC ที่โบสะสมเองค่ะ คือโบจะเลือกสีมาสะสมใน palette เอง โบก็จะใช้แต่นั้น เพราะว่าโบมีความรู้สึกว่าโบใช้ได้จริง คุ้มค่าจริงๆ แล้วคราวนี้ตัวเนี้ยคือซื้อมาได้สักเป็นปีแล้วอะปีกว่าแล้วซื้อมาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าหยิบใช้น้อย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียดายของเสียเงินซื้อมานะคะ ก็เลยเอาเข้ามาใช้ซะหน่อย ช่วงเดือนที่แล้วก็คือหยิบตัวเนี้ยใช้อย่างเดียวเลย ก็ถือว่าชอบนะ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่มันพอมันมีอย่างอื่นมาใหม่แล้วก็เลยไปใช้อย่างอื่นแทนนะคะ โอเค ก็จะเป็นของตัวนี้เลย The Balm Nude Truth นะคะ ตัวนี้ก็คือเดือนที่ผ่านมาที่ใช้บ่อย เพราะมีความรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดีเนื้อมันนวลดีอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแต่งง่ายนะคะ วันไหนที่แบบอยากแต่งหน้าเบาๆก็ทาสีชมพูไปนะคะ วันไหนอยาก smoky eye ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้แบบอินกับสีส้ม โบก็จะเน้นแบบทาสีทองทองอะค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ ดูสีสิแบบสีน่ารักมาก แล้วแพ็กเกจก็น่ารักนะ เนี่ยค่ะ อย่างวันนี้โบก็ทาลุควันนี้ของโบคือโบลงสีทองนะคะ สีประกายทองก่อนนะคะ แล้วโบก็ใช้สีน้ำตาลที่มีประกายคัดที่หางตาค่ะนะคะ แล้วโบก็ใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte ในการคัดเบ้าอะค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ได้ลุคนี้นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่แบบว่ามันก็ดีอะมันก็สีสวย สีทองสวยดีนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุ้มค่า ไหนๆซื้อมาแล้วเราก็ต้องใช้อะเราอย่าปล่อยให้ของที่เราซื้อมานอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ สงสารเขานะคะ โอเค สีดีด้วย <laughs> ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นดินสอไฮไลท์ใต้ขอบตา จริงๆแล้วอะโบพูดไปแล้วนะคะ ในที่ใช้แล้วชอบที่สุดแห่งปีของคลิปที่แล้วนะคะ แล้วคราวนี้ตัดใจไม่ได้ตอนแรกจะไม่เอามาพูด แต่เดือนที่ผ่านมาคือโบก็ใช้ทุกวันน่ะ ก็มีคนถามทุกครั้งที่ใช้อะค่ะว่าโบใช้อะไรใต้ตาแบบมันวิ้งวาวดีสีสวยเห็นชัดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โบเลยบอกว่าโบใช้ของตัวนี้นะ ก็จะเป็นของ Clio ค่ะ ค่ะ เนี่ยอย่างวันนี้โบใช้สีทองนะคะ สีโกชายเบอร์ 12 นะคะ โบใช้สีนี้ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีทองทองสีสวยนะคะแล้วเห็นชัดแล้วก็พูดตรงๆเลยว่าบางตัวเวลาเราแคะขี้ตา มันก็เลือนหายไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยแคะขี้ตาไม่หายนะ ก็เลยชอบแล้วก็ติดทนจริงๆอะค่ะ ใช้ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนมันก็ยังติดอยู่ เดี๋ยวโบจะสวอชสีให้ดูนะ ว่าทำไมถึงชอบ อันนี้คือสีโกชายนะคะ เบอร์ 12 เดี๋ยวโบจะใช้อีกสีหนึ่งให้ดู สีนี้ก็ทาบ่อย สีนี้ทาบ่อยกว่าสีโกชายเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าสีนี้เป็นสีโทนแบบเบจชมพูที่ทาง่ายนะคะ แล้วโบใช้เกือบทุกวัน ใช้บ่อยกว่า นี่นะคะ ตัวนี้จะมีชื่อสีว่าเบจชายเบอร์ 1นะคะ สีสวยเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วดูเขาเล่นแสงสิคะ โอเค ก็เลยชอบนะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าหยิบใช้จริงๆนะ แล้วก็ใช้บ่อยมาก แต่ว่าก็อยากจะลองตัวอื่นนะ แต่ยังไม่รู้จะไปลองตัวไหนก็เลยใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มของลิปสติกแล้วนะคะ ลิปสติกที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วอินหยิบจับบ่อยที่สุด ก็จะมีอยู่ 3 แท่งนะคะ ก็จะเป็น 3 แท่งนี้ เอาตัวแรกก่อนละกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสของ Dior ตัวนี้เลย ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะโบอ่ะเป็นคนพูดตามตรงเลยไม่ชอบใช้ลิปกลอสเลยนะคะ คือแบบไม่ชอบอ่ะมีความรู้สึกมันเยิ้มๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเวลาทาลิปสติกแล้วเอาลิปกลอสไปทาทับอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย แต่ว่าตัวเนี้ยเพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญแต่งงานนะคะ เพื่อนน่ารักมากเลยซื้อมาให้ โบก็ลองเอามาทาทับลิปสติกก่อนตอนแรก โบก็มีความรู้สึกว่าโบไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบเพราะว่าเหมือนกับมันเยิ้มๆอะค่ะโบก็ทำยังไงดีวะของก็แพงด้วยแล้วเพื่อนอุตส่าห์ซื้อให้ จะไม่ใช้ก็เสียดายของจะเอาไปให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าเขาซื้อให้เราถูกไหมคะโบก็เลยแบบเอาวะมีอยู่วันหนึ่งลองอยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ก็คือทาเลยนะคะ ไม่ได้ทาลิปสติกอะไรเลยนะ คือทาลิปกลอสตัวเนี้ยทาไปเลยเดียวๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อดีไม่เหนียวหนึบๆเลยเนื้อมันลื่นๆนะคะใช้ๆแล้วก็สีเขาจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะ นี่ สีก็จะเป็นสีแบบนี้ เมื่อทาไปแล้วอ่ะสีมันเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกปากอวบอิ่มดูสุขภาพดีนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันค้นพบ ฉันมีวิธีใช้ของฉันแล้วก็คืออยู่บ้านก็ทาอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือไปข้างนอกไปเจอคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วเขาทัก เอ้ยน้องปากสุขภาพดีมากเลยนะ ดูมันกลืนไปกับผิวอะค่ะ คือดูมันเป็นสีออกส้มๆใสๆแล้วเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยมีคนชมทาแล้วสวย ทาทุกวันเลย <laughs> ก็เลยแบบอยู่บ้านคือทาทุกวันเลยว่าสวยสวยทาทุกวันนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเดือนที่ผ่านมาใช้บ่อยจริงๆนะ โอเค ขอบคุณคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนอ้อนนะ โอเค ต่อมาก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาชอบสีส้มมากนะคะ คือจะชอบการแต่งหน้าสีส้มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นปากหรือแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดถึงลิปสติกตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ก็คือของ MAC จะเป็นตัวนี้เลย เนื้อครีมชีนสี Ravishing นะคะ เดี๋ยวโบจะลองสวอตให้ดูนะ นี่เลย ตัวนี้ นะคะ เนื้อครีมชีนสี Ravishing ค่ะ ตอนนี้คือทาบ่อยนะ ทาบ่อยจริงๆ เนี่ย วันนี้โบก็ทาอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสีสวยดี เป็นสีส้มที่เป็นส้มๆนมๆทาแล้วไม่ป่วย วันที่แต่งหน้าเบาๆก็ทาได้ ให้ลุคดูแบบแปลกมาก บางวันก็ดูสดใสดูน่ารัก บางวันก็ดูเซ็กซี่อ่ะ คือแบบชอบนะคะ แล้วยิ่งแบบปัดแก้มออกสีส้มๆละเรื่อๆทากับ bronzer ทากับไฮไลท์สีทองนะคะแจ่มมากเลย คือแบบว่านัวมากนะคะ โอเค ก็เลยใช้บ่อยนะ ต่อมาก็จะเป็นสีแบบออกนุดๆส้มๆนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าชอบแต่งหน้าโทนส้มเดือนที่ผ่านมา ก็จะเป็นของ Tom Ford นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีชื่อสีว่าสี Bare Peach นะคะ เบอร์ 23 ลักษณะหน้าตาสีจะเป็นแบบนี้ ค่ะ เป็นสีแบบนุดๆส้มๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวโบจะลองสวอตให้ดูนะ ผู้หญิงคนนี้เล่นอะไรอะเลอะเทอะสกปรก <laughs> เอาสีมาละเลงมือ นี่ค่ะ ตัวนี้เลย เป็นนูดสีส้มนะคะ ที่ทาเราไม่ป่วยนะ แล้วโบก็ว่าเนื้อมันทาง่ายดีทานิดเดียวอะคือทานิดเดียวอะเนื้อมันก็แบบบางเบากลบริมฝีปากได้ดีอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราชอบแต่งโทนส้ม เรามาแนวเนี้ย มันก็โอเคอะคือมันเข้ากับผิวเราอะค่ะคือสีสวยเรียบลื่น smooth นะคะ ก็เลยใช้บ่อย แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าลิปสติกของ Tom Ford อะมีระยะการใช้งาน1ปีก็หมดอายุแล้วอะค่ะ แล้วโบก็แบบว่า เฮ้ย ซื้อมาก็แพงนะ 1 ปีหมดอายุ รีบใช้รีบฝนเลย คือใช้บ่อยมากเลยครั้งนี้แล้วนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะรีบใช้ให้หมดนะ แล้วก็สีก็สวยจริงๆ โอเคนะ คราวนี้ก็จะมาเป็นเรื่องของวิตามินแล้วนะคะ วิตามินที่โบทานบ่อยนะคะ จริงๆก็ทานมาไม่ใช่เดือนที่แล้วอย่างเดียวนะคะ คือทานมาเป็นเกือบปีแล้วว่า แต่ว่าด้วยความที่แต่ก่อนอะทานบ้างไม่ทานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วแต่อารมณ์นะคะ ว่าขี้เกียจหรือเปล่า ขี้เกียจก็ไม่ทาน แต่ว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าทานทุกวันจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกดีอะค่ะ ก็จะเป็นวิตามินซีตัวนี้ค่ะ ไม่รู้โบจะอ่านถูกหรือเปล่านะ โบอ่านว่า คิกแลนนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าอ่านไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปดูเอาเองแล้วกันนะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีของฝั่งอเมริกาค่ะ ก็เดี๋ยวโบจะเปิดหน้าตาให้ดูนะคะ ว่าลักษณะเม็ดเป็นยังไง ลักษณะเม็ดเป็นแบบนี้ นะคะ โอเคทานวันละ1เม็ดหลังอาหารเช้าทันทีอะค่ะคือทานอาหารเช้าปุ๊บแล้วกินตัวนี้ดื่มน้ำตามเลยนะคะก็ หลังจากที่โบกินมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าตัวนี้แหละทำให้โบรู้สึกผิวใสขึ้นขาวขึ้นเอาอีกแล้ว <laughs> รู้สึกคนนี้ที่แบบมาทีไรก็แบบว่าอุ้ยเธอทานอะไรเธอขาวเลยตกลงเธอจะขาวตัวไหนหรือเธอใช้อะไรตกลงเธอจะใช้อะไรแล้วขาวสรุปผู้หญิงมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอะไรที่แบบว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะคือเรามีความรู้สึกว่าเราทานตัวนี้เราจะขาวขึ้นเราก็เลยรู้สึกอย่างนั้นแล้วโบก็รู้สึกจริงๆนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าทานดีกระปุกนึงอ่ะ ตัวนี้จะเป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะกระปุกนึงมี500เม็ดนะคะก็ทานได้นานเลยนะคิดดู500เม็ดให้กินวันละเม็ดอ่ะเนี่ยแล้วก็คุ้มค่าขวดเนี้ยโบซื้อในห้างนะคะเขาหิ้วมาขายเขาขายให้โบ990แต่โบว่าที่อื่นน่าจะขายถูกกว่านี้ด้วยนะลองดูนะใช้ดีจริงๆคราวนี้ก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะคะที่โบใช้แล้วชอบแต่คราวนี้ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่ของกินไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะคะจะเป็นซีรีส์ก็จะเป็นซีรีส์อยู่2เรื่องที่โบชอบแล้วโบอินมากช่วงนี้คือแบบตกเย็นหลังเลิกงาน5โมงไปหาอะไรกินเสร็จแล้วโบก็จะกลับมาดูซีรีส์เนี่ยตั้งแต่ช่วงทุ่มนึงจนถึง5 ทุ่มครึ่งทุกวันโบทำอย่างนี้ทุกวันเลยอะคือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะแต่มันติดแต่มันอินน่ะ ก็เรื่องแรกเลยนะคะก็จะเป็นเรื่อง Walking Dead นะคะ Walking Dead เนี่ยก็คือที่ชอบเนี่ยเนื้อหาเนื้อเรื่องเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับหนังซอมบี้เนี่ยแหละค่ะเป็นซีรีส์ซอมบี้นะคะแต่คราวนี้ที่โบชอบเนี่ยโบดูมาตั้งแต่ภาค1จนตอนนี้โบไปดูสุดที่ซีซั่น5แล้วนะคะแล้วตอนนี้มันหมดแล้วต้องรอซีซั่น6มา ที่โบชอบเนี่ยเพราะว่า มันเป็นการรวมตัวกันของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เขาต้องฝ่าฟันกับกลุ่มซอมบี้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะคะแล้วกลุ่มกลุ่มนี้โบชอบตรงที่เขามีความสามัคคีกันนะคะมีความรักใคร่กันแล้วก็สรุปว่าเวลาเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปเนี่ยคือซอมบี้มันไม่ได้น่ากลัวหรอกสำหรับโบอะซอมบี้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยแต่ที่น่ากลัวคือคนเนี่ยแหละค่ะ คนในเรื่องเนี่ยมันน่ากลัวมันจะมีคนหลายรูปแบบที่ทุกคนต้องมีการเอาชีวิตรอดถูกไหมคะก็เลยมีเนื้อหาตรงนั้นแหละแต่ละตอนแต่ละตอนมามันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโบก็เลยชอบนะคะคราวนี้มาอีกเรื่องนึงนะคะก็จะเป็นเรื่อง Game of Thrones นะคะ Game of Thrones เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับพวกเรื่องศึกชิงบัลลังก์นะคะเป็นอะไรที่ชอบเพราะว่าหักหลังกันไปหักหลังกันมาแบบหักมุมตลอดนะคะคือต่อให้เราคิดว่าคนนี้เป็นพระเอกคนนี้เป็นนางเอกชัวร์แล้วเป็นพระเอกชัวร์แล้วสุดท้ายมันหักมุมมันตายอ่ะคือว่าแบบอะไรอ่ะคือแบบแซดมากคือไม่เข้าใจอ่ะอะไรจะหักมุมขนาดนั้นนะคะมันเป็นมุมที่แบบว่าน่าดูอะค่ะคืออยากดูไปเรื่อยๆคือเราเดาทางไม่ถูกเลยตอนแรกเราเดาไปอย่างนี้มันก็ไปอีกทางก็เลยทำให้ตื่นเต้นแล้วก็อยากติดตามต่อไปอะค่ะนะคะแล้วก็เรื่องนี้มันแปลกอย่างนึงคือเป็นซีรีส์ที่ลงทุนสูงมากอะไม่ว่าจะเป็นฉากรบหรืออะไรต่ออะไรนะคะเรื่องนี้ก็จะมีมังกรนะคะมีมังกรก็แบบคือเป็นมังกรในภาพยนตร์ได้เลยอะนะแล้วก็มีซอมบี้ด้วยมีผีดิบด้วยมีหมาป่าคือแบบโอ้โหมึงคือแบบ โอ้โหแบบเอาครบมีทุกอย่างคือมีทุกอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องนี้คืออยากจะบอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้ามีลูกมีหลานนะคะ หรือมีเด็กอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ควรเปิดดูนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหนังเหมือนคล้ายๆออกแนวเรท R ค่ะ ก็มี love scene ตลอดอะนะคะ แล้วก็เวลาเปิดแบบสามีชอบแซวอะเอาอีกแล้วเปิดหนังโป๊ดูอีกแล้วบอกไม่ใช่ มันมีอย่างนี้คือมันก็ทำให้ชูโรงขึ้นนะคะ เวลาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบนะคะ ชอบมากจริงๆนะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ กับสิ่งของที่โบใช้แล้วชอบประจำเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็มีเท่านี้ละค่ะ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเยอะกว่านี้ แต่ไม่อยากเอามาพูดซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะเปล่าๆก็เลยพยายามหาสิ่งที่ใช้แล้วชอบจริงๆเราไม่เคยเอามาพูดนะคะ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะว่าโบชอบแบบนี้นะเผื่อเพื่อนๆจะสนใจแล้วก็ไปดูตามนะคะ ไปลองเล่นดูก่อนก็ได้อย่าเพิ่งซื้อนะ โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามโบไปเรื่อยๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆเลยนะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย